ดีจ้ะตัวเองพบกับอบังอีกเช่นเคยนะครับในช่วงของภาษามลายู1นาทีนะครับโอเคก่อนอื่นเลยอบังต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยอบังไม่ได้จะมาสอนภาษานะครับแต่อบังอยากจะมาแชร์1ประสบการณ์เกี่ยวกับ1ปัญหาโลกแตกนะครับนั่นก็คือ แกรมม่าสำคัญแค่ไหนนะครับโอเคอบังเชื่อเหลือเกินว่า ปัญหานี้เนี่ยเคยอยู่ในหัวของเพื่อนๆทุกคนนะครับเวลาที่เราอยากจะเรียนภาษาหรือว่าอยากจะศึกษาเกี่ยวกับภาษาเนี่ยเรามักจะมองก่อนว่าเฮ้ยเราต้องเรียนแกรมมาเก่งขนาดไหนเราต้อง ชำนาญแกรมมาขนาดไหนนะครับโอเคก่อนอื่นเลยอบังอยากจะมาบอกกับทุกคนนะครับว่าแกรมมาเนี่ยในความคิดของอบังมีความสำคัญนะครับแต่อบังได้แยกความสำคัญนี้เนี่ยเป็น2ระดับนะครับนั่นก็คือสำคัญมากกับสำคัญน้อยนะครับทำไมอบังถึงบอกว่าสำคัญมากใครรู้บ้าง ถ้าไม่รู้เดี๋ยวบังจะบอก โอเคนะครับก็ ที่อบังบอกว่ามันมีความสำคัญมากเนี่ยก็เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ในช่วงของทางการเนี่ยเช่นอะไรเช่นเวลาที่เราทำงานวิจัยเราส่งหนังสือยื่นขอความอนุเคราะห์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้แกรมมาหรือว่าหลักภาษาในการที่จะเอามาเขียนหรือว่าเอามาใช้เนี่ยต้องถูกต้องตามหลักภาษาของมันนะครับโอเคอันนี้คือสาเหตุหนึ่งที่อบังบอกว่าแกรมมาเนี่ยมีความสำคัญมากโอเคแล้ว ทำไมอบังถึงบอกว่าแกรมมาเนี่ยมีความสำคัญน้อยนะครับโอเคเวลาที่เราสนทนากับเพื่อนเนี่ยเราใช้หลักภาษาที่ถูกต้องหรือเปล่า อบังเชื่อเลยนะครับว่าเราไม่คงไม่นั่งมาแบบไตร่ตรองว่าเราต้องใช้ถูกคำแต่ละคำแต่ละคำหรอกเราใช้เนี่ยตามความรู้สึกของเราแบบเราพูด ให้พอเข้าใจถ้าเขาเข้าใจแล้วก็คือจบนะครับอันนี้ก็คือแกรมมามีความสำคัญน้อยนะครับโอเคโดยสรุปแล้วแกรมมามีความสำคัญแต่ ต้องอยู่ตามบริบทหรือว่าสถานการณ์นั้นๆนะครับบางสถานการณ์เนี่ยแกรมมาก็สำคัญแต่บางสถานการณ์แกรมมาก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับอบังขอจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ EP หน้าครับบาย